何千何万何億の目。
จอมเวทวารี ฉบับเว็บโนเวล ตอนที่ สามสิบห้า มหาศึกสัตว์ประหลาดตัดสินชะตา เปิดฉากมาในเช้าวันหนึ่งที่สดใส แต่ไม่สดใสสำหรับคู่หูของเรานะครับ เพราะพวกเขาดันไปเจอดีเข้าให้ อาเบล ไอตัวนั้นมันคือตัวอะไรกันครับ เลียว ชี้ไปข้างหน้าไกลลิบ ที่ริมแม่น้ำมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ตัวหนึ่งนอนอยู่ ฉันก็เพิ่งเคยเห็นมันครั้งแรกเหมือนกันเลียว แต่น่าจะเป็นเบฮิมอส อาเบลตอบกลับด้วยเสียงกระซิบเพื่อนๆครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันใหญ่กว่าร้อยเมตรอีกนะครับ เป็น monster ระดับตำนานที่ไม่มีใครเคยเจอมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว อาเบลเนี่ยถึงกับเหงื่อตกเลยครับ ถ้ามันเกิดอาละวาดขึ้นมาล่ะก็จบเฮเลย แต่เลียวของเรากลับดูตื่นเต้นซะงั้น ไอซ์วอลสิบชั้นของเราคงทำอะไรมันไม่ได้แน่ๆเลยแฮะ เลียวคิดในใจอย่างสนุกสนานเช่นนั้น และนี่คือภาพที่ไม่มีทางได้เห็นบนโลกเก่า เลียว ห้ามลองเด็ดขาดเลยนะเฟย อาเบล รีบดักคอเลียวเช่นนั้น เลียวจึงบอกว่าโธ่อาเบล อาเบลนี่คิดว่าผมเป็นคนไม่รู้จักยั้งคิดงั้นเหรอครับ อาเบลก็ตอบว่า เออใช่ ฉันคิดแบบนั้นนั่นแหละ อาเบลพยักหน้าอย่างหนักแน่น ทำเอาเลียวถึงกับอึ้งไปเลยครับ แต่แล้วเลียวก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนท้องฟ้าทางทิศเหนือ อาเบลมีอะไรบางอย่างกำลังมาจากทางนั้นครับ เลียวกล่าวเช่นนั้น อาเบลเพ่งมองตาม มันคือไวเวิร์นหกตัว โอ้ ตัว downgrade ของมังกรนี่นา เลียวพูดขึ้นมาลอยๆ ใจร้ายมากเลยครับแบบนี้ ไวเวิร์นหกตัว ปกติแค่ตัวเดียวก็ต้องใช้นักผจญภัยหรืออัศวินเป็นกองทัพแล้ว แต่นี่มากันทีเดียวหกตัว เป้าหมายของพวกมันคงจะเป็น ใช่แล้วครับ เป็นเบฮิมอสนั่นเอง งั้นเราก็จะได้ดูมหาศึกสัตว์ประหลาดตัดสินชะตากันสินะครับ เลียวกล่าวเช่นนั้น พร้อมกับทำตาเป็นประกาย แต่อาเบลก็บอกว่าไม่อะเบฮิมอสเสียเปรียบสุดๆเลยต่างหาก อาเบลวิเคราะห์จากประสบการณ์ที่เคยสู้กับไวเวิร์นมาก่อน พวกมันบินได้ แถมยังใช้เวทลมได้อีก แต่เลียวกลับบอกว่า ผมไม่คิดว่าน้องเบฮิมอสจังจะแพ้ง่ายๆหรอกนะครับเลียวตั้งชื่อเล่นให้กับเบฮิมอสเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เลียวจะพูดต่อว่าหกลุมหนึ่งแบบนี้มันผิดวิถีแห่งมังกรชัดๆ อาเบลจึงบอกว่าวิถีมังกรอะไรของนายเนี่ย เฮ้ย อาเบลได้แต่กุมขมับกับคำพูดของเลียว และแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เจ้าเบฮิมอสลุกขึ้นยืนเตรียมพร้อม ฝูงไวเวิร์นเปิดฉากโจมตีก่อน ด้วย Air Slash เวทลมล่องหนแต่เบฮิมอสรู้ทันครับ มันสร้างก้อนหินขนาดเท่าหัวคนขึ้นมาหกก้อน แล้วยิงออกไปสกัดกั้น Air Slash ทุกลูกได้อย่างแม่นยำ สุดยอดไปเลยน้องเบฮีจัง เลียวถึงกับร้องออกมาเช่นนั้น อาเบลจึงบอกว่าต่อไปต้องเป็น Sonic Blade แน่นอน อาเบลคาดการเช่นนั้น เขาบอกว่ามันเป็นเวทพิสัยกว้างที่น่ารำคาญ ตรงที่มันจะแตกตัวออกเป็นหลายส่วนก่อนจะถึงเป้าหมาย และก็เป็นไปตามที่อาเบลว่าไว้ครับ ไวเวิร์นทั้งหกตัว ยิง Sonic Blade ออกมา คมดาบวายุหกเล่ม พุ่งเข้าใส่เบฮิมอสแล้วแตกตัวออกเป็นดาบเล็กๆ อีกหลายสิบเล่ม แต่เบฮิมอสก็ยังเหนือชั้นกว่า มันไม่ได้ใช้ก้อนหินสกัดกัน แต่กลับเสกกำแพงหินขนาดยักษ์ขึ้นมาจากพื้นดิน ป้องกัน Sonic Blade ทั้งหมดเอาไว้ได้ อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นการต่อสู้ด้วยเวทมนต์ที่น่าทึ่งอย่างมาก แต่ก็ยังไม่มีใครสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายได้เลย ฝูงไวเวิร์นเห็นท่าไม่ดี เลยเปลี่ยนแผน พวกมันกระจายตัวออกล้อมเบฮิมอสไว้ทุกทิศทาง เพื่อเตรียมจะโจมตีพร้อมกันจากทุกมุม แย่แล้ว สู้เขานะ เบฮิจัง เลียวตะโกนเชียร์เช่นนั้น แต่ในจังหวะที่ไวเวิร์นกำลังจะปล่อยเวทออกมานั้นเอง เลียวก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดปกติ บางอย่างแผ่ออกมาจากตัวเบฮิมอส มันเป็นความรู้สึกที่เขาเคยเจอมาก่อน ความรู้สึกนั้นแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว จนครอบคลุมฝูงไวเวิร์นไว้ทั้งหมด และในวินาทีนั้นเอง เวทมนต์ของพวกไวเวิร์นก็สลายไปในพริบตา แล้วร่างยักษ์ของพวกมันก็ล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า เหมือนกับเครื่องบินตก อัมพาตงั้นเหรอ แถมยังเป็นวงกว้างอีก อาเบล อุทานออกมาเช่นนั้น แต่เลียวก็ตอบด้วยใบหน้าที่ซีดเผือกว่าไม่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ นั่นมันน่าจะเป็นการลบล้างเวทมนต์ครับ เลียวพูดออกมาเช่นนั้น ใช่แล้วครับเพื่อนๆ มันคือความสามารถเดียวกับแอสซัสซินฮอคตาเดียว ที่เคยใช้กับเลียว ไวเวิร์นใช้เวทมนต์ในการบิน พอโดนลบล้างเวทเข้าไปก็เลยล่วงลงมา ลบล้างเวทมนต์ทำให้ใช้เวทไม่ได้เนี่ยนะ เป็นไปได้ยังไงกัน ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ว่ามี monster ทำแบบนั้นได้ อาเบลถึงกับพูดเช่นนั้น เลียวจึงบอกว่าดูนั่นสิครับ ไวเวิร์นที่ตกลงมา เริ่มจะลุกขึ้นยืนแล้ว ถ้าเป็นอัมพาตมันต้องขยับไม่ได้สิครับ เลียวบอกเช่นนั้น อาเบลจึงบอกว่าจริงด้วย แต่การลบล้างเวทมนต์เนี่ยนะ เคยได้ยินว่ามีแต่กับดักของ dungeon เท่านั้น พออาเบลกล่าวเช่นนั้น เลียวจึงถามว่า dungeon เหรอ คำนี้ทำเอาสวิตช์ของเลียวเปิดขึ้นอีกแล้วครับ ราชอาณาจักรไนเล มี dungeon ด้วยงั้นเหรอครับ เลียวกล่าวถาม อาเบลจึงบอกว่า เออ มีสิ เป็นกับดักแห่งเดียวในกลุ่มประเทศส่วนกลางเลยด้วย พออาเบลบอกแบบนั้น เลียวบอกว่าสุดยอด แล้วใน dungeon นั้นก็มีกับดักลบล้างเวทมนต์สินะครับ อาเบลจึงบอกว่าไม่เคยได้ยินนะ แต่ได้ยินว่า dungeon ในกลุ่มทางประเทศตะวันตก มีห้องที่เป็นเขตปลอดเวทมนต์อยู่ เลียวจึงพูดว่าโห ถ้าใน dungeon มีได้ monster ก็มีได้สิครับแต่อาเบลก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่ฉันว่ามันก็ยังแปลกอยู่ดีนั่นแหละจากนั้นอาเบลก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย dungeon แห่งเดียวนั้นอยู่ที่เมืองรูนเมืองที่เรากำลังจะไปนี่แหละอาเบลพูดขึ้นเช่นนั้นข้อมูลนี้ทำเอาเลียวช็อกยิ่งกว่าตอนเจอเบฮิมอสอีกครับเขาพูดว่าฮะทำไมอาเบลถึงเพิ่งมาบอกผมตอนนี้ล่ะครับอาเบลจึงตอบว่าก็ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันว่านายสนใจเรื่อง dungeon ขนาดนี้ในขณะที่ทั้งสองกำลังเถียงกันอยู่การต่อสู้ก็จบลงแล้วครับแต่มันไม่ใช่การต่อสู้มันคือการสังหารหมู่ไวเวิร์นที่บินไม่ได้ใช้เวทมนต์ไม่ได้จะเอาอะไรไปสู้กับเบฮิมอสที่แค่ตัวของมันเองก็เป็นอาวุธทำลายล้างอยู่แล้วล่ะครับมันกระทืบไวเวิร์นตัวหนึ่งไปพลางยิงก้อนหินใส่ตัวที่พยายามจะหนีไปพลางเวลาก็ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีบนพื้นก็เหลือแต่ซากของไวเวิร์นทั้งหกตัวแล้วเราเพิ่งจะเห็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆไปเลยนะครับเนี่ยเลียวกล่าวเช่นนั้นอาเบลเองก็บอกว่าใช่เบฮิมอสมันน่ากลัวเกินไปแล้วอาเบลที่เคยคิดว่าไวเวิร์นจะชนะกลับต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งหมดเขาปฏิญาณกับตัวเองในใจเลยว่าจะไม่ขอสู้กับเจ้าตัวนี้เป็นอันขาดเอาล่ะครับยกที่สองอาเบลปะทะเบฮีจัง เลียวตะโกนขึ้นเช่นนั้นอาเบลจึงต้องตบมุกไปว่าจะบ้าหรือไง ว่าแล้วทั้งสองก็รีบเดินอ้อมเจ้าเบฮิมอสที่กำลังอเล็ดอร่อยกับซากไวเวิร์นเป็นวงกว้างแล้วเผ่นหนีออกมาจากที่นั่นโดยเร็วที่สุดตอนที่สามสิบหกภัยคุกคามที่มองไม่เห็นเปิดฉากมาหลังจากที่ทั้งสองเดินอ้อมสนามรบของเบฮิมอสมาอย่างปลอดภัยพวกเขาก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆจนกระทั่งนี่เลียวถ้าฉันไม่ได้ตาฝาดไปละก็ข้างหน้าโน่นมันมีเทือกเขาสูงลิบลิ่วอยู่ไม่ใช่เหรอบังเอิญจังนะครับผมเองก็เห็นเหมือนกันเลียวตอบอาเบลไปเช่นนั้นใช่แล้วครับเพื่อนๆตรงหน้าของพวกเขาก็คือเทือกเขาขนาดยักษ์ที่ยอดเขาสูงเสียดฟ้าจนทะลุเมฆแถมยังปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนนี่คือฝาปิดที่เลียวเคยบอกไว้ไม่มีพิษก่อนจะข้ามเขาเราต้องเตรียมเนื้อตากแห้งไว้เยอะๆเลยสินะครับเลียวเสนอแผนการเช่นนั้นเพราะพอขึ้นไปสูงๆแล้วคงจะล่าสัตว์หาอาหารรายวันแบบนี้ไม่ได้แน่นอนอาเบลจึงบอกว่าใช่จริงด้วยบ้าชะมัดถ้ามีจอมเวทลมอยู่ด้วยแล้วก็แค่ใช้เวทบินข้ามไปก็จบแล้วอาเบลบ่นแบบนั้นในหัวของอาเบลตอนนี้กำลังนึกภาพลินจอมเวทธาตุลมในปาร์ตี้ของตนเองที่พยายามจะบินข้ามเขาแล้วก็ล่วงแผลลงมาเออไม่น่ารอดอาเบลบอกว่าไม่ไหวหรอกแบบนั้นนะอาเบลปฏิเสธจินตนาการของเลียวในทันควันระหว่างที่เดินเข้าป่าไปเรื่อยๆเลียวก็ชวนคุยว่าจริงสิครับอาเบลอาเบลเคยปราบไวเวิร์นได้แล้วครับอาเบลก็บอกว่า ฮะก็เคยเข้าร่วมภารกิจปราบปรามอยู่หลายครั้งนะทำไมเหรออาเบลถามกลับเลียวจึงบอกว่าก็ฝูงไวเวิร์นที่ไปลุมน้องเบฮิจังน่ะมันบินมาจากทางเทือกเขานั่นไม่ใช่เหรอครับสิ้นคำพูดนั้นของเลียวอาเบลก็ค่อยๆหันหน้ามองเลียวช้าๆช้าซะจนแทบจะได้ยินเสียงของคอหมุนดังเอียดเลยล่ะครับข้างหน้าของเรามีฝูงไวเวิร์นอยู่งั้นเหรออาเบลถึงกับถามออกมาเช่นนั้นเลียวจึงบอกว่าครับน่าจะใช่นะมีพวกมันอยู่แน่นอนเลยล่ะครับเลียวตอบกลับด้วยใบหน้าที่สดใสสวนทางกับใบหน้าที่ซีดเผือดของอาเบลโดยสิ้นเชิงอาเบลรีบอธิบายถึงความโหดของไวเวิร์นในทันทีเขาบอกว่าไวเวิร์นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะจัดการกันได้ด้วยคนแค่สองคนหรอกนะตอนปราบมันน่ะต้องใช้นักผจญภัย rank สี่ขึ้นไปอย่างน้อยยี่สิบคนแถมขนาดนั้นก็มีคนเจ็บคนตายอีกเพียบเลียวจึงถามว่าแล้วตอนปราบทำยังไงเหรอครับมันบินอยู่บนฟ้าดาบของอาเบลก็คงโจมตีไม่ถึงน่ะสิครับอาเบลจึงบอกว่าเวลาเจอศัตรูแบบนั้นพวกนักดาบอย่างฉันมีหน้าที่เป็นตัวล่อกับคอยปิดฉากตอนที่มันตกลงมาแล้วเท่านั้นนะสิส่วนพลังโจมตีหลักก็คือพวกจอมเวทยังไงล่ะพออาเบลบอกแบบนั้นเลียวก็ชูมือขึ้นอย่างร่าเริงบอกว่าโอ้จอมเวทจงเจริญอาเบลพูดต่อว่าแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเฟยไวเวิร์นน่ะมีเกราะเวทลมคุมตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้เวทไฟยิงเข้าไปแทบจะไม่ระคายผิวเลียวจึงบอกว่าจอมเวทธาตุไฟนี่ก็ไม่เท่าไหร่เลยนะครับเลียวแอบแขวะเวทธาตุไฟด้วยจิตวิญญาณแห่งจอมเวทธาตุน้ำทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอจอมเวทคนอื่นเลยสักคนหรือว่ามันจะเป็นเหมือนตอนที่เราเจอคราเคนกันนะเวทสายเดียวกันอาจจะถูกแย่งการควบคุมไปได้เลียวคิดแบบนั้นเขากำลังวิเคราะห์ในใจอาเบลพูดต่อว่าเพราะฉะนั้นวิธีเดียวก็คือให้จอมเวทไฟระดมยิง Fireball กับ Fire Lance เข้าไปเรื่อยๆเพื่อลดพลังกับทำลายเกราะของมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนยิงท่าแรงๆเข้าไปได้จังๆสักทีนั่นแหละถึงจะล่วงเลียวที่ได้ยินก็บอกว่าฟังดูไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเลยนะครับอาเบลจึงบอกว่าก็ช่วยไม่ได้นี่นะแต่มันก็เสี่ยงมากเพราะไวเวิร์นที่โดนยิงจนโมโหแล้วพุ่งเข้าใส่เนี่ยทำให้คนตายมานักต่อนักแล้วเลียวก็บอกว่าอืมผมว่ามนุษย์เราควรจะเลิกยุ่งกับไวเวิร์นไปเลยจะดีกว่านะครับเลียวสรุปแบบนั้นอาเบลก็บอกว่าพูดแบบนั้นน่ะมันง่ายแต่ถ้ามันมาอาละวาดแถวเส้นทางการค้าจนของส่งไม่ได้ขึ้นมาก็แย่เหมือนกันผู้นำเมืองหรือกษัตริย์เขาก็เลยต้องจ้างกิวนักผจญภัยไปปราบยังไงล่ะแต่ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั่นเองอาเบลก็หยุดชะงักแล้วตั้งท่าเตรียมพร้อมมีบางอย่างผิดปกติพวกพืชดูแปลกๆนะครับเลียวกระซิบมันไม่ใช่สัตว์แต่เป็นพืชรอบๆตัวที่ให้ความรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่มีอะไรมาโจมตีทันใดนั้นเองอาเบลก็ทรุดลงไปนั่งคุกเข่ากับพื้นอาเบลไม่เป็นไร โดนพิษเข้าไปแต่เดี๋ยวก็หายพูดจบอาเบลก็ลุกขึ้นยืนแล้วชักดาบออกมาเตรียมพร้อมทันทีเลียวไม่รอช้าครับเขาใช้ทักษะใหม่ทันทีคือ Active Sonas เขาใช้ไอน้ำในอากาศรอบๆตัวที่มีรัศมี ยี่สิบ เมตรเป็นโซนัสข้อมูลมหาศาลไหลเข้ามาในหัวของเขาจนมึนไปชั่วขณะแต่เขาก็ตรวจจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศได้นี่มันคือยาพิษอัมพาตเขาหาต้นตอของพิษได้ในทันทีมันคือจุดที่อากาศบิดเบือนเล็กน้อยจนแทบมองไม่เห็นสกอฝนไล่ช้างว่าแล้วเลียวก็เสกเวทฝนให้ตกลงมาอย่างหนักเพื่อชะล้างพิษในอากาศลงพื้นก่อนจะใช้โลงศพน้ำแข็งเลียวแช่แข็งต้นตอของพิษทั้งหมดในก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่เมื่อถูกแช่แข็งค่าการหักเหของแสงก็เปลี่ยนไปทำให้พวกเขามองเห็นตัวตนของศัตรูได้ในที่สุดมันคือมอนสเตอร์พืชที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับดอกบัวผุดมันมีความสามารถในการพรางตัวให้กลมกลืนกับรอบข้างสินะครับเลียวกล่าวเช่นนั้นอาเบลจึงบอกว่ามิน่าล่ะถึงมองไม่เห็นแล้วจะเอายังไงกับก้อนน้ำแข็งนี้ต่อดีอาเบลกล่าวถามเลียวจึงบอกว่าก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละครับพอเราไปไกลๆแล้วค่อยละลายน้ำแข็งให้ให้มันไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในที่ที่ไม่มีเราเถอะครับอาเบลจึงถามว่าแล้วถ้ามันไม่ใช่พืชล่ะจะเป็นยังไงเลียวจึงบอกว่าก็คงตายละมั้งครับผมลองพยายามหาวิธีทำให้หัวใจกับเลือดมันไหลเวียนในน้ำแข็งหรือไม่ก็แช่แข็งแบบเฉียบพลันให้อยู่ในสภาวะจำศีลแล้วนะแต่ยังทำไม่สำเร็จเลยต้องพยายามให้มากกว่านี้เลียวตอบอาเบลกลับไปเช่นนั้นอย่างสบายสบายอาเบลได้ฟังก็ถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยครับนี่หมายความว่าเลียวก็สามารถแช่แข็งเราได้เหมือนกันสินะอาเบลคิดตอนนี้เขากลัวจนตัวสั่นเลยล่ะครับแต่เลียวกลับอ่านใจอาเบลออกก่อนจะบอกว่าอาเบลผมรู้นะว่ากำลังคิดอะไรอยู่อาเบลถึงกับสะดุ้งในตอนนั้นเลียวก็บอกว่ากำลังคิดว่าถ้าเป็นหน้าร้อนล่ะก็โลงศพน้ำแข็งคงจะเย็นสบายดีสินะใช่ไหมล่ะครับแหมจริงๆเลยนะเราเนี่ยเลียวกล่าวออกไปเช่นนั้นอาเบลถึงกับพึมพำว่าโล่งอกไปทีอาเบลถึงกับเข่าอ่อนแต่ในใจก็แอบรู้สึกดีใจขึ้นมานิดๆอย่างประหลาดตอนที่สามสิบเจ็ดเนื้อตากแห้งภาพเปิดฉากมาในบรรยากาศสบายๆหลังมื้ออาหารค่ำอาเบลยังคงทึ่งไม่หายกับมอนสเตอร์พืชล่องหนที่เจอมามอนสเตอร์พืชที่พ่นพิษอัมพาตได้แถมยังล่องหนอีกด้วยเกิดมาเขาเพิ่งจะเคยเจอและเพิ่งจะเคยได้ยินเนี่ยแหละอาเบลบ่นพึมพำเช่นนั้นเลียวจึงบอกว่าแถวบ้านที่ผมอยู่ก็ไม่มีมอนสเตอร์พืชเลยเหมือนกันครับเลียวพูดเช่นนั้นอาเบลอธิบายว่ามอนสเตอร์พืชมันเกิดเฉพาะที่และไม่เคยเคลื่อนไหวไปไหนเลยเจอค่อนข้างยากแต่ก็มีนักผจญภัยบางกลุ่มที่ล่าแต่ของพวกนี้โดยเฉพาะเพื่อเอาไปทำเป็นวัตถุดิบในการเล่นแร่แปรธาตุหรือเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์เวทมนต์อยู่ด้วยพอได้ยินคำว่าเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้นแหละครับตาของเลียวก็ลุกวาวเป็นประกายทันทีการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยผมสนใจมากเลยครับเลียวกล่าวอาเบลก็บอกว่า กว่าจะเป็นได้นี่มันลำบากน่าดูเลยนะเลียวก็บอกว่าเข้าทางผมเลยครับนั่งบนหินสามปีผมก็ยอมเลียวประกาศกร้าวเช่นนั้นอาเบลไม่เข้าใจสำนวนญี่ปุ่นของเลียวเลยแม้แต่น้อยแต่ก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไปว่าแต่เลียวแล้วนายป้องกันพิษอัมพาตของเจ้านั่นได้ยังไงอาเบลถามเลียวขึ้นมาเช่นนั้นเพราะเขาเริ่มสงสัยมากตัวของเขาเองก็มีไอเทมแก้สถานะผิดปกติอยู่กับตัวก็จริงแต่พิษนั่นมันแรงซะจนทำให้เขาต้องคุกเข่าส่วนเลียวนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยเลียวบอกว่าเปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษเลยเลียวตอบตามจริงเช่นนั้นเขาไม่เคยฝึกต้านทานพิษมาก่อนส่วนในความคิดของเลียวนั้นคิดว่าหรืออาจจะเป็นพรของราชันภูตแห่งน้ำไม่สิโลกนี้ไม่น่าจะมีอะไรแบบนั้นหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อคลุมตัวนี้กันเลียวคิดแบบนั้นก่อนจะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเสื้อคลุมตัวนี้ก็ได้นะครับเลียวลองเดาส่งๆไปเช่นนั้นเพราะยังไงก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วจากนั้นเขาก็คิดว่าขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์เลียวแอบขอบคุณท่านดูลาฮานในใจเช่นนั้นเอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะถึงจะดูเหมือนเสื้อคลุมธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาแน่ๆอาเบลกล่าวเช่นนั้นเลียวจึงบอกว่าอาเบลเนี่ยพูดจาแปลกๆนะครับอาเบลก็บอกว่าก็มันอธิบายได้แค่นี้จะให้ทำยังไงกันเล่าเลียวก็บอกว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งจะขอบคุณท่านอาจารย์ที่ให้เจ้านี่มาในใจไปเองนะครับอาเบลก็บอกว่าเออดีแล้วละความรู้สึกขอบคุณน่ะเป็นสิ่งสำคัญนะอาเบลพูดอย่างจริงจังเช่นนั้นคำพูดนี้ทำเอาเลียวถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจอาเบลพูดจาเป็นผู้เป็นคนมากเลยนะครับเฮ้ยฉันเองก็พูดจาดีๆแบบนี้ตลอดนั่นแหละเฟยเป็น pattern ที่เจ้าตัวคิดไปเองคนเดียวสินะครับไม่อยากจะโดนนายพูดแบบนั้นเลยเว้ยตอนนี้อาเบลเริ่มหัวเสียแล้วครับในวันต่อมาทั้งสองคนก็เริ่มทำภารกิจเตรียมเสบียงข้ามเขานั่นก็คือการทำเนื้อตากแห้งพวกเขาใช้เวลาสองวันในการล่ากระต่ายป่ากับหมูป่ามาอย่างละห้าตัวซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากสำหรับการทำเนื้อตากแห้งของคนสองคนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายสไตล์นักผจญภัยครับแค่หั่นเนื้อเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาเกลือกับพริกไทยมาทาให้ทั่วจากนั้นก็นำไปตากแดดตากลมประมาณสามวันเป็นอันเสร็จง่ายกว่าที่คิดนะครับเนี่ยเออนี่มันวิธีทำแบบง่ายๆของนักผจญภัยนะถ้าแย่หน่อยก็มีแค่เกลืออย่างเดียวการที่มีพริกไทยด้วยเนี่ยถือว่าโชคดีสุดๆแล้วอาเบลถึงกับบอกเช่นนั้นเลียวเองก็บอกว่าโชคดีจริงๆนะครับที่ป่าลอนโดมีพริกไทยด้วยเลียวพยักหน้าอย่างเห็นด้วยพวกเขาเอาเนื้อที่เตรียมไว้ไปเสียบกับราวตากผ้าที่ทำจากน้ำแข็งซึ่งเลียวเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วก็แบกมันเดินมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆตากเหนือไปเดินทางไป ส่วนหนังสัตว์ที่เหลือจากการล่าเลียวก็เอามาฟอกหนังแล้วทำเป็นเสื้อผ้าเพิ่มครับเขาทำเสื้อคลุมให้กับอาเบลเพราะอาเบลบอกว่าถ้าไม่มีเสื้อคลุมไปข้ามเขาที่มีหิมะตกหนักๆแล้วก็ได้แข็งตายกันพอดีส่วนเลียวเองก็มีเสื้อคลุมของท่านดูราฮานอยู่แล้วเลยทำเป็นเสื้อตัวในแบบโบราณที่เรียกว่าคันโทอิเสื้อผ้าที่เอาหนังสัตว์ผืนใหญ่มาเจาะรูตรงกลางแล้วสวมหัวลงไปนะครับจากนั้นเขาก็เอามาใส่ไว้ข้างในแทนทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนมีพลังป้องกันความหนาวเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับนอกจากเสื้อผ้าแล้วเลียวยังทำกระเป๋าสะพายข้างจากหนังสัตว์ด้วยนี่เลียวกระเป๋าที่นายทำขึ้นมานั่นครับเราจะเอาเนื้อตากแห้งใส่เข้าไปในนี้ยังไงล่ะครับเออกก็ดีนะแต่ดูยังไงยังไงกระเป๋าสองใบรวมกันมันก็ใส่เนื้อทั้งหมดไม่พอไม่ใช่เหรอว่าแล้วอาเบลก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาสงสัยต้องทิ้งส่วนที่เหลือไปสินะน่าเสียดายชะมัดอาเบลคิดในใจเช่นนั้นแต่เลียวกลับบอกว่าครับเรื่องนั้นมันก็ช่วยไม่ได้นี่ครับส่วนที่ใส่ไม่พอน่ะก็ถือไว้ในมือสิครับฮะ อาเบลถึงกับอึ้งไปเลยครับเราก็ต้องกินมันทุกวันไม่ใช่เหรอครับยิ่งเดินทางมันก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวของที่ถือในมือมันก็หมดไปเองนั่นแหละครับเลียวให้เหตุผลอาเบลเช่นนั้นอาเบลถึงกับยืนตาค้างไปเลยครับเดี๋ยวถ้าถือไว้ในมือแล้วฉันจะสู้ยังไงกันล่ะอาเบลให้เหตุผลออกมาเลียวพยักหน้าพร้อมกับทำหน้าตาขึงขังเหมือนเตรียมรับชะตากรรมอันน่าเศร้าบอกว่าช่วงเวลานั้นเดี๋ยวผมสู้เองครับแต่ในความเป็นจริงแล้วหลังจากที่ยัดเนื้อตากแห้งทั้งหมดลงในกระเป๋าไปส่วนที่ต้องถือไว้ในมือก็มีแค่ปริมาณสำหรับกินหนึ่งวันเท่านั้นเองครับซึ่งแน่นอนว่าอาเบลโล่งใจสุดๆเลยจบตอนบอกเลยครับว่าตอนนี้ได้เห็นด้านฮาๆกับการเตรียมตัวประจนภัยแบบจริงๆจังๆของทั้งคู่เลยนะครับแล้วการเดินทางข้ามเขาของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้เพื่อนหมีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย